การไม่โหวตนายกของสวเมื่อวานนี้ครับแท้จริงแล้วเหตุผลไม่ใช่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองตามที่กล่าวอ้างครับแต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันหนักหนาสาหัสกว่านั้นอีกเยอะครับมันคืออะไรรู้ไหมครับผมเอ๊ะรณกาศครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับ ตามที่หลายๆฝ่ายรวมถึงสวแล้วก็กลุ่มอำนาจเก่าได้กล่าวอ้างว่าการไม่โหวตให้นายกเนี่ยมีเหตุผลเรื่องของการปรับแก้หนึ่งหนึ่งสองลองคิดตามผมถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยวันดีคืนดีประกาศว่าจะไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่คำถามคือกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยจะทำใจวางมือได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะยอมให้พิธาเนี่ยเป็นนายกหรือเปล่าอีกทั้งคดีต่างๆอย่างเรื่องหุ้นสื่อมันจะหายไปหรือเปล่าทุกคนคิดตามผมแล้วทุกคนก็ได้คำตอบใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยข้ออ้างในเรื่องของการปกป้องหนึ่งหนึ่งสองแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือการปกป้องสิทธิ์ในการคอร์รัปชันของนักการเมืองของข้าราชการครับแล้วก็ของกลุ่มทุนผูกขาดหรือเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านเรียกชัดๆมันคือการโกงกินนั่นเองใช่หรือไม่เพราะเหตุผลว่าพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยประกาศก้าวชัดเจนตั้งแต่แรกครับว่าจะล้มล้างกลุ่มทุนผูกขาดแล้วก็ล้มล้างการคอร์รัปชันซึ่งหลังจากเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาเนี่ยหุ้นกลุ่มทุนผูกขาดก็ถล่มตกลงมายกแผงเลยครับเรื่องนี้จึงเป็นการยืนยันว่าพรรคฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเมื่อขึ้นมามีอำนาจเนี่ยมันจะมีคนบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์อย่างมหาศาลครับ ดังนั้นครับเรื่องนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องของการปกป้องการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองครับแต่มันคืออะไรครับทุกๆคนลองแชร์มุมมองกันครับ